คนรุ่นผมคือคนรุ่นไหน คือคนรุ่นซึ่งผ่านเหตุการณ์ทั้ง สิบสี่ ตุลา สิบสี่ ตุลาผมเป็นเด็กนักเรียนมศสาม ผมเดินขบวนจากสนามฟุตบอลธรรมศาสตร์ออกมาที่ราชดำเนิน นี่คือ สิบสี่ ตุลา หก ตุลาผมอยู่ปีหนึ่ง นิติศาสตร์จุฬา ผมอยู่ในสนามฟุตบอลธรรมศาสตร์ ผมคือหนึ่งใน สามพัน คนที่ถูกจับนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุการณ์ต่างๆที่เราผ่านร้อนผ่านหนาวเราผ่านการต่อสู้เคียงข้างกับประชาชนมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าภาคประชาชนเชิญมาไม่มาไม่ได้ครับ มวลชนอันไพศาลครับจะเป็นคนชี้ขาดชะตากรรมของประเทศไทย และเดือนพฤษภาคมนี้คือโอกาสของเราที่เราจะชี้ขาดชะตากรรมของประเทศไทยในการร่วมเลือกพรรคการเมืองอยู่ในซีกฝั่งประชาธิปไตยเข้าไปสำหรับข้อเรียกร้องแปดข้อนะครับผมขอพูดเฉพาะแค่สี่ข้อพอแล้วกันนะเพราะว่าถ้าแปดข้ออาจจะไกลเกินไปเพื่อจะบอกว่าอะไรคือความคิดของเรานะครับไม่ได้มารับใครแถวนี้นะฮะวอวอนะครับเรื่องที่หนึ่งนะครับขอพูดเรื่องรัฐธรรมนูญครับต้องแก้ครับต้องฉีกมันทิ้งครับเพราะเราไม่ต้องการให้รัฐธรรมนูญที่มีหน้าตาแบบนี้ยังคงเหลืออยู่ในประเทศไทยเป็นรัฐธรรมนูญสร้างขึ้นมาบนพื้นฐานของการจะเอารัดเอาเปรียบทำให้ตัวเองสืบทอดอำนาจได้เพราะฉะนั้นกลไกต่างๆทั้งหมดของรัฐธรรมนูญนั้นเกินกว่าจะเยียวยาแก้ไขปะผุไม่ได้ครับต้องฉีกทิ้งทั้งหมดครับทำอย่างไรครับสสรเป็นคำตอบสสรคือการเลือกสภาสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญจากประชาชนโดยตรงจะมีกี่คนไม่เป็นไรค่อยไปออกแบบกันนะครับจะเป็นเจ็ดสิบเจ็ดบวกยี่สิบสองเป็นเก้าสิบเก้าคนอะไรก็แล้วแต่ก็ว่าไปนะครับจังหวัดละคนและที่เหลืออาจจะเป็นพวกที่มีความรู้ทางกฎหมายนะครับมาช่วยเสริมให้มันเต็มอันนั้นก็ว่าไปค่อยไปว่ากันแต่สิ่งหนึ่งซึ่งเป็นภารกิจอยากจะฝากเพื่อไทยอยากจะฝากก้าวไกลฝากประชาชาติว่าวันที่เราจัดตั้งรัฐบาลวันที่ประชุมครม.ครั้งที่หนึ่งจับมือกันไหมครับว่าเรื่องที่จะเสนอเข้ามติครม.เรื่องที่หนึ่งคือขอให้มีการทำประชามติเพื่อแก้รัฐธรรมนูญครับขอจับมือขอจับมือครับเป็นสัญญาโอเคนะครับเราจะจับมือ แก้นะครับเราจะจับมือขอมติครม.เรื่องที่หนึ่งครับเพราะว่ากระบวนการในการเปลี่ยนแปลงยาวนานครับ มันไม่ใช่เรื่องที่ทำได้โดยง่ายๆประชามติก็อาจจะต้องรอระยะเวลาจากวันที่มีมติแล้วหกสิบวันเพราะว่ากกตเขาต้องเตรียมการต้องมีกระบวนการให้ความรู้ประชาชนใช่ไหมครับหลังจากนั้นประชามติเสร็จก็ยังต้องไปเลือกสสรกันอีกนะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการมันยาวนาน แต่ถ้าเป็นไปได้ รัฐธรรมนูญควรแก้ไขให้เสร็จ และทำประชามติอีกครั้งหนึ่งภายในหนึ่งปี นับตั้งแต่การที่เรามีมติให้การทำมีการทำประชามติเอาไหมครับพ่อแม่พี่น้องหนึ่งปีเสร็จ เอาไหมครับ เอานะครับเอาไหมครับ นะครับนี่คือเราต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้ และขอบอกครับรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี้เราจะไม่มีเยื่อใยให้กับคนเผด็จการ คำว่าไม่มีเยื่อใยคืออะไร ไม่มีเยื่อใยก็คือว่ากลไกต่างๆที่สร้างขึ้นมาเพื่อค้ำจุนเผด็จการจะต้องถูกเอาออกไปจากรัฐธรรมนูญอย่างสิ้นเชิงและไม่มีบทเฉพาะกาลด้วย ไม่ใช่ว่าให้อยู่อีกสัก สองปีสามปีไม่เอาครับออกทันที นะออกทันที นะนี่คือสิ่งซึ่งเราจะแก้ไขในรัฐธรรมนูญนี่คืออย่างที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่สอง ที่ขอพูดกันนะครับก็คือเรื่องของการปฏิรูปทั้งหลายทั้งปวง ปฏิรูปกองทัพปฏิรูปองค์กรอิสระนะครับนี่คือสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำกองทัพปัจจุบัน ท่าน ผมอยากจะบอกว่าท่าน มากไปแล้วครับมากไปแล้ว กองทัพ งบประมาณของกองทัพต้องปฏิรูป เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ของงบประมาณแผ่นดินไปซื้ออุปกรณ์อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆต้องมีการตรวจสอบ ถามว่าทำเมื่อไหร่ ทำทันที ทำทันทีครับเพราะเมื่อเราเข้าไปเป็นรัฐบาล หน้าที่แรกคือการพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปี ในรายการงบประมาณรายจ่ายประจำปีนั้นเราสามารถตรวจสอบทุกรายการของกองทัพได้ว่าท่านใช้เงินทำอะไรทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคต นี่คือต้องทำตรวจสอบการใช้งบประมาณของกองทัพ ทั้งเงินในและเงินนอกงบประมาณครับพ่อแม่พี่น้อง เงินในคืออะไรครับก็คือเงินที่อยู่ในรายการงบประมาณในเอกสารงบประมาณแต่เงินนอกคืออะไรครับ เงินรายได้ต่างๆของท่านที่มีมากมาย สถานีวิทยุมีเท่าไหร่ สถานีโทรทัศน์มีเท่าไหร่สนามกอล์ฟสนามกีฬามีเท่าไหร่ รายได้ต่างๆเหล่านี้มันเข้าใคร เอามาให้ประชาชนครับ นี่คือการปฏิรูปกองทัพ นะครับ การลดจำนวนนายพล การเลิกการเกณฑ์ทหาร พวกนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องของการปฏิรูปกองทัพที่สำคัญที่จำเป็นต้องทำ นะครับ องค์กรอิสระล่ะครับ ออ องค์กรอิสระครับเอาไม่เอาครับ นะครับ เอาแต่เอาแบบดีๆกว่านี้ นะครับไม่ใช่เอาแบบนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องไปออกแบบที่ไปที่มาขององค์กรอิสระใหม่ นะครับให้ ประชาชน ให้ภาคประชาชน มีโอกาสเข้าไปเป็นองค์กรอิสระต่างๆไม่ใช่กำหนดคุณสมบัติมหาเทพ เพื่อจองไว้สำหรับพวกมันเท่านั้น พวกมันคือใครครับก็คือข้าราชการเกษียณอายุที่จะไปดำรงตำแหน่งหลังเกษียณคอยรับใช้ฝ่ายการเมืองเราไม่เอาครับ นี่คือการปฏิรูปในส่วนขององค์กรอิสระซึ่งจำเป็นต้องมีการดำเนินการเรื่องที่สามพี่น้องครับ เรื่องของการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น นะครับนี่คือเรื่องที่สามที่ผมคิดว่าอยู่ในแปดข้อเสนอ ผู้ปกครอง อย่าดูถูกประชาชน ผู้ปกครองอย่าคิดว่า คน ต่างจังหวัดคนในพื้นที่ต่างๆไม่มีความคิด ยังต้องปกครองยังต้องเป็นคุณพ่อรู้ดียังต้องเป็นคนสั่งจากส่วนกลางไป มันล้าสมัยแล้วมันควรจะเลิกได้แล้วครับ วันนี้ นะครับ ประชาชนเขามีความพร้อม ประชาชนเขารู้จักในการเลือก ในการตัดสินใจ ในการคิดว่า ทรัพยากรที่มีอยู่ในท้องถิ่นของเขาเนี่ย เงินภาษีที่เขาเก็บได้ในท้องถิ่น เขาควรจะใช้ทำอะไร ไม่ใช่เก็บเท่าไหร่ส่งให้ส่วนกลาง แล้วให้ส่วนกลางนั้นหยิบยื่นเพียงแค่เศษเสี้ยวเล็กน้อยมาให้แก่ท้องถิ่น เลิกคิดแบบนี้กันสักทีใช่ไหมครับพี่น้อง เงินของท้องถิ่นต้องคืนสู่ท้องถิ่น ผู้ปกครองของท้องถิ่น ต้องมาจากท้องถิ่นเอง ผู้ว่าราชการจังหวัดต้องมาจากการเลือกตั้งครับ แต่เรื่องนี้ก็ต้องบอกพ่อแม่พี่น้องนะครับว่าอาจจะยังไม่สามารถเกิดขึ้นได้อย่าง เร็ววัน อาจจะต้องมีช่วงของการเปลี่ยนผ่าน อาจจะมีช่วงของการทดลองของการค่อยๆเริ่มนะครับ ที่เราเคยได้ยินไหมครับว่าอย่างกรุงเทพอย่างพัทยาทำไมเป็นอิสระได้เป็นรูปแบบการปกครองพิเศษได้เพราะฉะนั้นเราค่อยๆขยาย เชียงใหม่ได้ไหม สงขลาได้ไหมภูเก็ตได้ไหมแม่สอดได้ไหมหรือเบตงของท่านได้ไหมสายจังหวัดภาคใต้นะครับแต่อย่าแยกพื้นที่นะอย่าแยกจังหวัดนะอย่านะครับเอาเป็นว่าเราให้อิสระของท่านไปนะครับนี่คือสิ่งซึ่งผมคิดว่า ในเรื่องของการกระจายอำนาจนั้นเนี่ยต้องมีความชัดเจน และอย่าหวงอำนาจ อย่าคิดว่าประเทศไทยเป็นของป๊อก รัฐมนตรีมหาดไทย ป๊อกป๊อกรู้จักป๊อกไหม ป๊อกเนี่ยซึมซึมนะฮะ ซึมซึมนะป๊อกนี่ซึมซึมนะแต่ลึกมากนะครับต้องบอกให้นะฮะซึมซึมแต่ลึกมากนะครับ นะ ป้อมนี่ประเภทงงงนะฮะงงง นะครับ แต่ก็โอเคครับก็ถือว่า เอ่อเข้าใจการเมืองดีขึ้นส่วนตู่เนี่ยไม่ต้องพูดถึงส่งกลับบ้านอย่างเดียว นะส่งกลับบ้านอย่างเดียว นะครับนะครับ สิบสี่พฤษภาเราจะให้บทเรียนพวกเขา ว่าประชาชนคิดยังไงแล้วเขาควรต้องกลับบ้านนะครับ ข้อสุดท้ายครับ ประเด็นสุดท้าย ที่พูดถึงนะครับ เออเดี๋ยวขอดูก่อนประเด็นอะไรนะครับสุดท้ายข้อสุดท้ายข้อแปดจำไม่ได้แล้ว อ้อแหมลืมเรื่องนี้ไปได้ยังไงเรื่องวุฒิสภานะครับตั้งใจพูดสี่เรื่องเรื่องวุฒิสภา สว นะครับสว เอาไงดีครับพี่น้อง ถ้ามี ถ้ามีถ้าจะมีถ้าคุยกันแล้วว่าถ้าต้องมีสสรเป็นคนคิดนะฮะถ้าคุยกันว่าต้องมี ต้องเลือกตั้งเท่านั้น จังหวัดเป็นเขตเลือกตั้ง ถูกไหมครับเข้าใจความหมายนี้ไหมเมื่อจังหวัดเป็นเลือกตั้งปั๊บเนี้ยคุณซื้อเสียงไม่ได้ คุณจะต้องได้คนดีในระดับของจังหวัดนะก็เป็นไปตามสัดส่วนนะกรุงเทพอาจจะมีเอ่อมากมากกว่าจังหวัดอื่นๆนะคนก็อาจจะมีที่มีความรู้ความสามารถ ก็สามารถอาสาตัวให้แก่ประชาชนต้องเลือกตั้งเท่านั้นครับสวลากตั้งไม่เอาสว ที่อยู่ในสภาขณะนี้ ช่างมันอีกปีเดียวมันก็ไปแล้วช่างมัน ช่างมัน ช่างช่างมันนะฮะอีกปีเดียวก็ไปแล้วนะครับอีกปีเดียวก็ไปแล้ว นะฮะ แต่ต้องเตือนมันก่อนนะครับแหมเรียกว่ามันนี่มันรู้สึกมันไม่ค่อยให้เกียรติต้องเตือนท่านก่อนนะครับว่าอย่ามายุ่งเกี่ยวอะไรกับการเลือกนายกรัฐมนตรี ประชาชนเตือนไว้ก่อนครับว่าอย่ามายุ่งเกี่ยวอะไรกับการเลือกนายกรัฐมนตรี ขอให้เสียงของประชาชนที่มาจากการเลือกตั้งสภาผู้แทนราษฎร เขาเลือกพรรคไหนเป็นพรรคเสียงข้างมากให้เขาจัดตั้ง เอ็งอย่ายุ่ง นะครับอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งนะครับบอกว่าหมดเวลาแล้วนะครับตอนนี้ ทั้งหมดเนี้ยคือแค่สี่เรื่องพอนะครับเพราะว่าถ้าพูดแปดเรื่องเดี๋ยวกลายเป็นสามสิบนาที เดี๋ยวเขาให้อีกรอบหนึ่งนะครับดังนั้นสรุปสุดท้ายครับ นะครับ เอาเอาคำพูดพี่เต้นแล้วกันเต้นเต้นนี่พี่หรือน้องไม่รู้ น้องเต้นน้องเต้น เอาความเอาคำพูดน้องเต้นมาใช้ นะครับ ไม่ต้องเดินขบวน ไม่ต้องใช้มือตบ ไม่ต้องใช้ตีนตบ ใช้ปากกาเท่านั้นเพื่อฆ่าเผด็จการครับ ก็คงค้างประเด็นที่อาจจะเป็นหัวใจสำคัญของพวกเราไว้อีกประเด็นหนึ่งที่ยังไม่ได้พูด นะครับ ก็คือ เราจะ ไม่ให้เกิดการรัฐประหาร ในประเทศไทยได้อีกอย่างไร นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่า เป็นโจทย์ ที่ทุกคนต้องคิด นะครับ เพราะประชาชนเนี้ยเราไม่มีอาวุธ อีกฝ่ายหนึ่งเนี้ยเขามีอาวุธเขามีรถถัง นะฮะ แต่เขาไม่มีสิทธิ์ครับ ในการที่จะใช้สิ่งต่างเหล่านี้เพื่อที่จะยึดอำนาจ เอาอำนาจมาเป็นของตัวเอง ดังนั้นในเชิง วิธีการในการแก้ไขเนี่ย ผมอยากจะขยาย ในส่วนที่เป็นนโยบายของเสรีรวมไทยให้ฟังนะครับว่า เรามีมุมมอง ในการจัดการเรื่องพวกนี้ได้อย่างไร อย่างที่หนึ่ง นะครับต้องถามพี่น้องว่าเอาไหมนะครับ ย้ายกองทัพออกจากกรุงเทพมหานครครับ ใช้เงินเท่าไหร่ก็ใช้ไม่ว่า จะไปสร้างตึกใหม่ที่ไหนอย่างไรก็ไป นะครับ นะฮะ กองทัพอากาศนู่นไปอยู่นครสวรรค์ กองทัพเรือนู่นไปอยู่สัตหีบ กองทัพบกเอาไปอยู่ไหนไปอยู่แถวแถว ลพบุรีอ้าวไกลๆขนาดนั้นนะครับ ไม่ต้องมีแล้วครับ งานวันเด็กเราไม่ต้องการรถถังให้เด็กดู ไม่ต้องพาเขามาด้วย ดังนั้นกองกำลังต่างๆของท่านเนี่ยไปอยู่ต่างจังหวัดเสีย แล้วก็ใช้พื้นที่ของกองทัพทั้งหลายเนี่ย เป็นสวนสาธารณะ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของประชาชน สร้างที่อยู่อาศัยราคาถูกให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้อยู่ นะครับ ทำเป็นห้องสมุดเป็นแห่งเป็นแห่งเรียนรู้ต่างๆเป็นแหล่งเรียนรู้ต่างๆให้แก่ประชาชน นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่า เป็นเหตุเป็นผล ที่เราสามารถทำได้ และก็ต้องทำอย่างต่อเนื่องอาจจะไม่ทำปีเดียวเสร็จ แต่ค่อยๆทำสักวันหนึ่งเขาจะไม่อยู่ในในกรุงเทพนะครับนี่คืออย่างที่หนึ่ง อย่างที่สองครับ ในแง่ของการที่จะจัดการกับการรัฐประหาร ก็คือว่า เราจะต้องแก้ไขกฎหมาย ให้การรัฐประหารนั้นเป็นความผิด โทษประหาร และไม่มีนิรโทษกรรม นะครับแก้ตรงไหน เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญมันก็ฉีกถูกไหม นะฮะ เราเขียนไว้ในประมวลกฎหมายอาญาให้ชัดเจนไปเลยนะครับคนอื่นพูดหนึ่งหนึ่งสองผมไม่พูดหรอกครับผมพูดหนึ่งหนึ่งสามครับ มาตราหนึ่งหนึ่งสามประมวลกฎหมายอาญา ความผิดในการล้มล้างรัฐธรรมนูญเขียนไปเลยครับโทษประหาร ไม่มีอายุความ และไม่มีการนิรโทษกรรมใดๆทั้งสิ้น ถ้ามันยึดอำนาจยึดได้ยึดไป หลังจากนั้น กฎหมายนี้ยังอยู่ หมดอำนาจเมื่อไหร่กูเอามึง นะครับนี่คืออาจจะพูดประโยคไม่สุภาพนะครับนะแต่ว่าอันนี้คือสิ่งซึ่งเราจะทำในเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เพื่อที่จะทำให้ ทหารนั้น ออกไปจากการเมืองไทยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งอาจจะเรื่องเล็กๆนะครับคือเรื่องยุทธศาสตร์ชาติ ซึ่งจะกลายเป็นประเด็นซึ่ง เป็นสิ่งที่ขัดแข้งขัดขารัฐบาลประชาธิปไตยทั้งหลาย นะครับเพราะเมื่อใดก็ตามเพื่อไทยขึ้นเป็นรัฐบาล ก้าวไกลขึ้นเป็นรัฐบาลเสรีรวมไทยประชาชาติขึ้นเป็นรัฐบาลก็ตามเนี่ย เขาก็จะอ้างยุทธศาสตร์ชาติทำอย่างนู้นทำอย่างนี้ไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้น ในระยะยาว ก็คือการแก้รัฐธรรมนูญเอาคำว่ายุทธศาสตร์ชาติออกไปเสีย นะครับ ในระยะสั้นที่ยังแก้รัฐธรรมนูญไม่เสร็จ ก็เอาองค์ประกอบของคนที่เป็นกรรมการในยุทธศาสตร์ชาติซึ่งมีแต่คนสูงอายุ มีแต่คนที่มีตำแหน่งทางความมั่นคงทั้งหลายเนี่ยออกไปให้หมด ให้โครงสร้างเนี่ยเป็นโครงสร้างที่มีภาคประชาชนอยู่ในนั้นและกำกับดูแลยุทธศาสตร์ชาติที่เป็นยุทธศาสตร์ของประชาชน นี่คือผมคิดว่าเป็นประเด็นของการเปลี่ยนแปลงที่อาจจำเป็นต้องทำ นะครับในช่วงที่ หากเรามีโอกาสได้เป็นรัฐบาลนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมด ไม่มีทางเป็นจริง ถ้าพวกเราไม่เลือก ไม่ช่วยกันเลือก ไม่ช่วยกันบอกพ่อแม่พี่น้องประชาชน ญาติมิตรคนรู้จักบ้านใกล้เรือนเคียงทั้งหลาย ว่าต้องช่วยกันในการเปลี่ยนแปลง เพราะการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้น ในเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ย มันคือโอกาสของประชาชนครับ มันคือโอกาสในการเปลี่ยนแปลงประเทศ และประชาชนจะไม่ทิ้งโอกาสนี้ในการเปลี่ยนแปลงประเทศ ไปสู่สังคมที่เราต้องการปรารถนานะครับ ไม่มีอะไรพูดมากกว่านี้ครับแต่สัญญา ว่าหากเสรีรวมไทยเข้าไปเป็นส่วนร่วมรัฐบาล เราจะไม่ลืมสัญญาที่ให้ไว้ต่อประชาชนครับ